ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเราจะพาไปกิน ชาบู ไม่ใช่ เป็นสุกี้ เออ เป็นร้านสุกี้ที่มาจากเมืองจีนเนาะ เป็นร้านดัง จริงๆมันเปิดมานานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งได้โอกาสมากิน เพราะว่าเขามาเปิดสาขาที่ Central Rama 9 นะ เพิ่งจะเปิดไปเมื่อ ต้นเดือนธันวานี้เองนะ ก็คือร้าน Haidilao นะ ก็เป็นร้านชื่อดังหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว ก็เดี๋ยววันเนี้ยจะลองไปชิมดูว่าโอเคมันอร่อยไหมกับชื่อเสียงของมันเนาะ งั้นก็ตอนนี้คือเราอ่ะจะไปตั้งแต่เปิดร้านเลยก็คือสิบโมง เพราะว่าเขาบอกว่ามันคนเยอะ คือที่เซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยบางคนแบบไปรอห้าหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็เป็นพวกไม่ชอบรอ เออไปตั้งแต่เปิดร้านก็ถือว่าไปกินเป็นข้าวเช้าข้าวกลางวันไปเลยละกันเนาะ งั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยจ้า อ่าโอเคก็มาถึงแล้วนะ ก็ตอนนี้กำลังนั่งรออยู่ ก็คือจริงๆไม่มีคนหรอกแต่เขายังจัดไม่เสร็จ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเขาจะมีที่นั่งแล้วก็ เหมือนมีขนมอะไรให้กินด้วยอ่ะ เออ ระหว่างนั่งรอเพลินๆเนาะ เออ รอแป๊บ
ทางร้านจะขึ้นตามขนาดของหม้อเลยค่ะ อย่างเช่นหม้อเดี่ยวหนึ่งช่องหม่าล่าไร้กากพริกห้าร้อยบาทสองช่องสองร้อยหกสิบแล้วก็สี่ช่องร้อยห้าสิบบาท ถ้าคุณลูกค้ามาสองช่องแล้วก็ต้องการจะ save ค่าน้ำซุป จอยแนะนำเป็นหม้อสี่ช่องนะคะจะคุ้มกว่า
ตัวเบสของซุปมันเป็นเนื้อวัว
ไม่ค่ะ ถ้าเป็นของไทยจะเป็นน้ำมันพืชค่ะ ไม่ไม่ได้เป็นน้ำมันสัตว์
หมายหมายถึงว่าน้ำตัวน้ำซุปอะค่ะไม่ได้ทำมาจากกระดูก วัวใช่ไหม
ไม่ค่ะ เป็นเบสเดียวกันค่ะหม่าล่าแล้วก็สามสาขาเป็นเบสเดียวกันเป็นน้ำซุปไก่ค่ะ
ออกเป็นซุปไก่นะ คือเป็นซุปไก่หมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมีแนะนำไหมคะ
แนะนำคุณลูกค้าทานเผ็ดไหมคะ
ก็เผ็ดได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย คุณลูกค้าทานหม่าล่า
โอเคก็ตอนนี้เข้ามาแล้วนะ ก็คือเราสั่งน้ำซุปแล้วก็สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วเขาให้ iPad มาเครื่องหนึ่งเอาไว้สั่งอาหารเนาะแล้วก็ เออบริการดีมากเลยอะเขาให้ไอ้นี่มาด้วยอะยางรัดผมเออไว้มัดผมนะแล้วก็เออผ้ากันเปื้อนนะคะ แล้วก็เหมือนถ้าใครใส่แว่นมาเขาให้ผ้าเช็ดกระดาษเช็ดแว่นด้วยจ้านี่ เออ โอเค อาหารที่สั่งก็มาแล้วนะ ก็คือจะเป็นลูกชิ้นกุ้ง เขาบอกว่ามาแล้วต้องกินนะ เออ สั่งมาเป็นแบบ แบบที่ยังไม่ปั้นอ่ะ เดี๋ยวมาปั้นเอง แล้วก็ หมูสันคอสไลด์ แล้วก็อันนี้เป็นคอหมูเนาะ แล้วก็เราสั่งผักเป็นผักกาดขาว แล้วก็ลูกชิ้นชีส ก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวมาลงกัน นี่เราสั่งยำเส้นเปรี้ยวมาด้วยนะ เขาบอกว่ามันเป็นของขึ้นชื่อนะ มันก็จะแบบเป็นวุ้นเส้นแล้วก็มีพวกถั่วเนาะ เออเดี๋ยวมาลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไงนะ ชิมก่อนเดี๋ยวบอก อืม ก็คือเส้นเปรี้ยวจริง คือมันจะแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆ แล้วก็มันนิดนึง น่าจะแบบต้องคนที่ชอบกินแบบของเผ็ดๆนะ เพราะว่าเผ็ดเผ็ดเยอะอยู่เหมือนกันเออ แล้วก็เปรี้ยว เออ อร่อยดีเนาะ เดี๋ยวมาลองชิมอย่างอื่นดีกว่า นี่อันนี้เขาบอกว่าเป็นลูกชิ้นกุ้งที่แบบขึ้นชื่อนะ คือมาก็ต้องสั่งเนาะ เออ ชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงอุ๊ยหล่นอะ ลูกชิ้นกุ้งอร่อยอ่ะ เออ ต้องสั่งจริง คือมันเป็นกุ้งจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แป้ง เป็นกุ้งแบบกุ้งสับๆเลยอ่ะ อืมงั้นเดี๋ยวขอไปกินก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอนหลังเด้อ ก็ระหว่างกินนะ เหมือนเราบ่นว่าเผ็ดหม่าล่า เขาก็เลยเอาไอติมมาเสิร์ฟจ้า บอกว่าแก้เผ็ดนะ ก็ เอ้ยบริการดีมากเวอร์ งั้นเดี๋ยวเราไปกินไอติมกันต่อเลยจ้า อ่ะตอนนี้ก็สั่งของหวานมานะ จะเป็นหมั่นโถทอดจิ้มกับนมข้นหวานนะ แล้วก็เอ่ออันนี้เป็นเหมือนข้าวเหนียวทอดจิ้มกับน้ำตาลทรายแดง เออ เดี๋ยวลองมาชิมก่อน ชิมหมั่นโถก่อน อืมอร่อยอ่ะ ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม คือมันไม่ได้เลี่ยนมาก แต่ต้องกินตั้งแต่ต้องกินรอร้อนๆนะ ไม่งั้นมันน่าจะเลี่ยน อืม งั้นเดี๋ยวไปชิม ข้าวทอด จิ้มน้ำตาลทรายแดง
ไม่เก็บได้เลยไหมคะ
อร่อยอ่ะ อืมอันนี้ก็อร่อย เหมือนกาเหล่าจี้เหรอ อืมเหมือนกาเหล่าจี้ อืมใครมาก็อย่าลืมมาสั่งกินนะ จริงๆเขามีของหวานอยู่แล้วอ่ะ เป็น ถั่วเขียวต้มน้ำตาล แต่ว่ายังไม่ได้ไปตักกินเนาะ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน อ่ะก็กลับมาอยู่บนรถแล้วนะ ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาสรุปให้ฟังว่าเป็นยังไงนะ เออสิ่งแรกหนึ่งสิ่งแรกเลยอะที่รู้สึกประทับใจที่สุดอะคือการบริการ ที่แบบ บริการดีแบบไม่รู้จะดียังไงแล้วอะเออ คืออย่างเราสั่งซุปต้มยำใช่ไหมมันจะมีกุ้งอย่างเงี้ยเออเขาก็เอากุ้งไปแกะให้ด้วยอะเออ ดีอะ ก็คือเดี๋ยวสรุปรสชาติแล้วกันเนาะคือเราสั่งน้ำซุปมาสี่แบบเลย ก็คือจะมีซุปต้มยำซุปหม่าล่าสามสหายแล้วก็ซุปเห็ดนะ ตัวที่รู้สึกว่าประทับใจที่สุดอะ คือซุปต้มยำเออเพราะว่ามันเป็นซุปต้มยำที่แบบมันเป็นต้มยำจริงๆอะเออถ้าแบบไปกินร้านชาบูอื่นๆอะอย่างแบบมันจะแบบเป็นน้ำต้มยำที่แบบเหมือนต้มยำหลอกๆเออมันไม่อร่อยอะแต่ซุปต้มยำที่เนี่ยอร่อยมากคือคือมันเปรี้ยวคือเป็นคนชอบกินเปรี้ยวเดี๋ยวบางเออมันเปรี้ยวกำลังดีแล้วก็แบบไม่เผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนซุปที่เขาขึ้นชื่ออะก็คือซุปหม่าล่าเนาะเออส่วนตัวเราว่ามัน เฉยๆเพราะว่าอาจจะไม่ได้ชอบมากหรือเปล่าแต่มันแอบมันๆอะคือตัวน้ำมันหม่าล่ามันเยอะอยู่แล้วก็เผ็ดคือตอนกินครั้งแรกอะตอนกินแรกๆคือจะมันยังไม่เผ็ดนะแต่ว่า มันจะเหมือนชาลิ้นอะเออ ส่วนอาหารอื่นๆเนี่ย ก็อย่างพวกหมูพวกอะไรเงี้ยก็คุณภาพก็ก็ตามราคาเนาะ ส่วนสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ประทับใจก็คือเต้าหู้ชีสเออเต้าหู้ชีสอร่อยแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งอย่างที่บอกก็คือถ้ามาเนี่ยต้องสั่งลูกชิ้นกุ้งนะเออไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึงลูกชิ้นกุ้งดีมากจริงๆ เออส่วนรวมๆเนี่ยก็คือ เขาว่าบอกว่ามันจะมีบุฟเฟ่ที่เป็นบุฟเฟ่ตักน้ำจิ้มคนละสี่สิบห้าบาทซึ่งมันจะไม่ได้มีแค่น้ำจิ้มมันจะมีพวกผลไม้แล้วก็ขนมแล้วก็พวกเครื่องเคียงก็จะเป็นส้มตำกับเหมือนเป็นแบบยำแตงกวา เออ น้ำจิ้มก็คือ ตักเหนื่อยอะเพราะว่ามันมีให้ให้เลือกเยอะ แล้วก็มาผสมกัน คือถ้าใครใครแบบไม่อยากคิดสูตรเองนะ เขาก็จะมีแปะสูตรเอาไว้ให้ข้างหลัง ว่าเออ ถ้ากินกับซุปหมาล่าก็คือให้ใช้สูตรประมาณนี้ก็ตักตามเขาไป ก็โอเคก็ ชอบชอบตรงที่ว่ามันมีน้ำจิ้มให้เลือกเยอะ ตักได้ไม่จำกัดนะ ส่วนรสชาติคือ ดีมาก เออ รสชาติต้มยำอีกแล้ว กลับมาที่ต้มยำคือชอบมากจริงประทับใจต้มยำมาก คือถ้ามากินอีกรอบก็ต้องกินซุปต้มยำเนี่ยแหละนะ ส่วนราคาก็คือทั้งหมดมื้อเนี้ยเราหมดไปพันประมาณพันหก ซึ่งแบบ อิ่มมาก คือเป็นพันหกที่คุ้มราคานะ เพราะว่า ด้วยความที่คุณภาพเขาก็ดี แล้วก็การบริการที่ดีคืออีกนิดคือคงแบบป้อนแล้วอะเออ ถึงขั้นแกะกุ้งให้นี่คือแบบไม่ไหวแล้วนะ <laughs> เออ แต่ว่าเขาไม่คิด service charge นะเขาคิดแค่ แวต เพราะฉะนั้นเนี่ย เออแปลกคือปกติร้านแบบแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะมี service charge เนาะเออแต่ที่เนี้ยเขาไม่คิด ก็ อันนี้ก็แนะนำนะ ถ้าใครแบบอยากมากินนะ แนะนำให้มาตอนเช้าตอนร้านเปิดนะจะได้ไม่ต้องรอ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนเราออกมาตอนประมาณเที่ยงอะเหมือนข้างในก็ข้างในร้านนะก็เต็มแล้วแหละ แต่ข้างนอกมันยังแบบ ไม่ได้มีคนเยอะ เออ แต่ว่าถึงมารอนานนะเขาก็มีกิจกรรมคือหมายถึงว่าเขาจะมีขนม ก็อย่างที่บอกมีขนมแล้วก็มีแบบบริการทำเล็บด้วยนะ ก็ สามารถมานั่งทำเล็บรอได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เราก็ไม่ได้ทำนะ เพราะว่าหิวข้าวใช่ไหม เออ งั้นก็ สำหรับ Haidilao นะ ก็อร่อยมาก คือถือว่า ดีมากจริง ก็แนะนำให้มานะคะ มาตอนเช้าละกันเนาะ เขาจะมีประมาณ เท่าที่ตอนนี้รู้ในกรุงเทพมีสองสาขา ก็คือเซ็นทรัลเวิลด์กับ Central Rama 9 นะ คิดว่า Central Rama 9 น่าจะคนน้อยกว่าเซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่ามันเพิ่งเปิดคนอาจจะยังรู้ไม่เยอะเนาะ ก็รีบมากันละกัน ก่อนที่คนจะมากันเยอะนะจ๊ะ สาขาที่ Central Rama 9 นะ ร้านจะอยู่ชั้นเจ็ดเนาะ มันจะอยู่ข้างหลัง เอ่อ แหลมเจริญซีฟู้ดคือตรงข้ามโมโม่นะ คือเดินตรงข้ามโมโม่มันจะมีซอยเข้าไป คือเดิมตรงนั้นนะมันเหมือนเป็นแบบจุดสำหรับมีพวกของเล่นอะเออเขาเปลี่ยนมาเป็นร้าน Haidilao พวกของเล่นเขาไปไว้ข้างหน้าหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย